สวัสดีลูกเพจคิงบูรพาศูนย์รวมซื้อขายบ้านทุกท่าน วันนี้วันศุกร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์เราจะมาเจอกันที่สำนักงานที่ดินปราจีนบุรีแห่งนี้นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบความสุขโอนกรรมสิทธิ์บ้านให้ลูกค้าในเครือน้ำทิพย์ของเราอีกหนึ่งครอบครัวเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากลูกค้าโครงการน้ำทิพย์ของเราว่าลูกค้ามีความประทับใจที่เลือกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรายังไงเนาะสวัสดีค่ะ คุณอนิตาก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้มารับมอบบ้านโครงการน้ำทิพย์เนาะขออนุญาต มอบแฟ้มส่งมอบบ้านให้ลูกค้านะคะ ในแฟ้มก็จะมีกุญแจบ้านแล้วก็โฉนดแล้วก็ทะเบียนบ้านให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นที่ระลึกจากคิงบูรพาเรานะคะ เป็นหมอนน้องคิงนะคะ ให้ลูกค้าเป็นหมอนผ้าห่มนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องสอบถามคุณดานิตานิดนึงว่าวันนี้ดีใจไหมที่ได้รับมอบบ้าน
ใช่ค่ะ
ดีใจเร็วไหมทำเรื่องเร็วไหม
เร็วค่ะ
เร็วมากๆเลย ใช้เวลาไม่ถึงสองอาทิตย์เนาะได้บ้านอ่าถือว่าเร็วมากๆ เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยาก ทางเราดำเนินการให้ทุกอย่างเลย เป็นยังไงทีมงานคิงบูรพาเป็นยังไงบ้างคะบริการดีไหม
ดีค่ะ
บริการดีนะคะ ก็คือแล้วลูกค้าเข้าไปตรวจบ้านโครงการเราแล้วคือแบบเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไง
ประทับใจค่ะ
ประทับใจนะคะหนึ่งเลยของเรามีวิศวกรดูแลให้เนาะแล้วก็พาตรวจรับบ้านดูแลให้ทุกจุดนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็คือลูกค้าสามารถแจ้งซ่อมเราได้เลย ผ่าน ไลน์แอดบริษัทนะคะ ของทีมงานเราเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะให้บริการทั่วถึงดี
ค่ะ
<laughs> อยากจะให้คุณดานิตาฝากถึงเพื่อนๆ หรือใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ตอนนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะ ก็เข้ามาที่คิงบูรพานะคะ บริการประทับใจค่ะ บ้านสวยค่ะ
บ้านสวยบริการประทับใจค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะมีบ้านสักหลังนะคะ อย่าลืมนึกถึงคิงบูรพานะคะสำนักงานขายเราตั้งอยู่โป่งไผ่ซอยพวงทอง เปิดทำการทุกวัน แปดโมงถึง หนึ่งทุ่มนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่มืออาชีพคอยให้บริการและคำปรึกษาลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณดานิตาบ๊ายบายค่ะ